โอเคครับ สวัสดีครับ ก็หลังจาก สองรอบที่แล้ว เหมือนทางทีมยังอยากจะลองงัดตู้ที่มันงัดไม่ได้ โอ้โห กะจะให้ ทางศัตรูเลิกเล่นเลยใช่ไหมเนี่ย
ไปเลยไปเลยครับไปโด ของ โอ้โหถนน
ใจเย็นๆนะครับ
ลืมเอาไอ้นั้นใส่รถด้วยไอ้กระเป๋าซ่อมรถอ่ะ
ขอซ่อมใช่ไหม
มีซ่อม
ถ้ารู้มันไม่มานะ น่าจะอยู่ยาวเลย เอาแบบยาวๆได้ไหม อุ้ยชนอะไรวะรถเหรอ
เฮ้ยมีเรือ
เลี้ยวขวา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 ตามถนนนี้เลี้ยวตามถนนเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายตามถนนนี้ไปเลย
เลี้ยวขวา ซ้าย
เดี๋ยวเจอสี่แยกให้เลี้ยวขวาถนนขรุขระ
อ๋อสีเหลืองถนนเส้นใหญ่ สีขาวถนนลูกรัง
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึง
เตรียมตัวเร็วกว่า ขับเองขับเองขับเองตรงนี้นั่นน่ะ
สี่แยกเลี้ยวสี่แยกเลี้ยวนะเลี้ยวขวา
ใช่เลี้ยวขวาขวา สัดขวาเลย
เนี่ย
ตัวขับระวังระวังนะเมฆมา โอเคตรงนี้หินอะไรนะ อยู่โค้งเยอะโค้งเยอะ แบบนี้ไหนๆก็ได้ สุดยอดเลยเรมโบ้ขับดีมากเลยครับ จากเรมโบ้นี่เยี่ยมจริง
ถนน
ๆไงโจโจนอนยังไง
โย
โอ้โจคงนั่นอยู่อะหวั่นอยู่อะแล้วเนี่ยตอนนี้คือจิตตกนิดนึงไบโพล่านิดนึง
จอดไกลๆหน่อยก็ได้นะเผื่อจับได้
ได้ได้ได้
จับได้
ไปที่เจอไปที่เจอเลยขับไปกัน
ไม่หากันเจอยังไงเนี่ยว่าอยู่
ไม่จะได้ยินเสียงไงไป รถนี้เสียงดังจะตายไปน่าจะได้ยินนะ
นี่พอรถห้ารถใหญ่ ยิ่งคนเยอะ
ไม่หมายถึงว่าไปหาไปเจอบ้านบ้านเขายังไง
แรกๆอ่ะเหมือนตอนนั้นมัน เครื่องมีปัญหามั้ง ก็แล้วก็ไอเนี่ยไอ จอเนี่ยไปเกิดตรงเตียงเขา ในบ้านเขา แล้วก็ทันดูแผนที่ แล้วก็เสร็จที่นี่ก็เลยเป็นไอเดียว่านี่ไอบีก็ชวนมา survey พอ survey ปุ๊บแกไม่ไหว เข้าไปก็เจอแล้วก็พลาดเลย
โอ้โหถนนแบบ
เปิดทำลายไปเยอะเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นคิดว่าแบบปกติมันเล่นทุกวันไงตอนเนี้ย มันเข้ามาบ่อยใช่ไหมเข้ามาเร็วก็เลยก่อนมาไปก็เลยทำลายไปเยอะเหมือนกันธนูยังไม่มานะ
ปิดไฟหน้ารถจอดแถวนี้แหละปิดไฟหน้ารถปิดไฟหน้ารถจอดแถวนี้
ใช่ไปไฟหน้ารถก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะหา
ใช้ next stalker ครับใช้นะใช้ night vision ครับ
ซ่อน
จอดแถวนี้
ปิดไฟปิดไฟ
เอารถซ่อนก่อน
ปิดไฟกันใช้ night vision ครับ
ไม่เป็นไรเดะอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวก่อนงั้นไกลไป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 
เป้าหมายอยู่ตรงไหนอะ
จอดตรงจอด
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรแล้วมั้ง เสียงดังเสียงดัง
ตับปักธงให้หน่อยเลยนะ
เดี๋ยวปักให้
ไปทาง
เดี๋ยวทุกคนเห็นธงไหม
เห็นเห็น
โอเค กดปิด night vision แล้วก็มองเลยมันจะเห็นสีฟ้า
โอ้ยซอมบี้ซอมบี้ จะยิงก็ไม่ได้
ยิงไปเลยยิงไปเลยเปิดไปเลย
โอ้ไม่ทัน โอ้โหของแบรนด์ดังมากกว่าอีก
จับไปเลยอย่าไปคิว
นี่เอามีดแทงจ้วงจ้วง
โอ้โห
จ้วง
มาทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพูดเต็มที่บาย
โอ้หลายตัว
โอ้ยโดนจริง
เอาเดี๋ยวโทษทีไป
โอ้ยโอ้ย
มันแผลโดนเลย
โอ้โห เรียบร้อย
ใครโดนบ้างใครโดนยิงมันแผลเลย มาผ้านี่ หรือไม่ก็ทำของตัวเองเลย
โอเคอยู่โอเคอยู่ไปได้อยู่ไปไป
ขึ้นรถไปใกล้ๆหน่อยไหม อยากไป
มีไม่ไปให้เด็กหนึ่ง เออไม่ไหวไม่ไหวโดนยิง แผลหนักมาก อืม
ไหนบ้านเข้าอยู่ไหนอะ
ไกลหน่อย
เดินไปเลย
บนแหลมหรือเปล่าผมว่าไกลมากเลยนะ ไกลมากๆนะแบบ
ไม่
ไกล
ไม่ไกลหรอกนะ
เนาะโอเค
ถ้าไปใกล้กว่านี้อาจจะโดน เราไม่รู้ว่ามันมีไหม
เพราะว่าเสียงปืนเราก็ดังเลย แล้วก็ลูกระเบิดเยอะยิ่งไกลอ่ะ
เออ
ไปที่แหลมเห็น A4 ที่ยื่นใช่ไหม เห็น A4 ที่ยื่นอ่ะใช่ แล้วบูไปทางไหน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ระวังด้วยนะมันจะมี night vision นะอย่าลืม
ต้องมีอยู่แล้วฝั่งนู้น
เดี๋ยวผมจะระวังหลังนะถ้าคุณใจห้าวก็เข้าไปเลย
โอ้ จำรถตัวเองได้ไหมเนี่ยว่าอยู่ไหน จำอยู่ใช่ไหมโอเค
จำได้จำได้ เดี๋ยวถ้ามันไกลไปก็ให้ยุบกลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แถวแถวแถวเรียงซีนะเรียงสี่เรียงสี่
ถ้าไม่มีคนอ่ะก็ให้ยุบกลับมา
แถวเรียงสี่
ยุบไม่ต้องมาเดี๋ยวถ้าสมมติว่าไม่มีคนอ่ะเดี๋ยวยุบขับรถมา
โอเค
โอเคโอเค
โอเค
โอเค
จะมาก็ได้นะอายุมาไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวรอที่รถก็ได้
โอเค
เออเดี๋ยวยุบขับรถมาเดี๋ยวยุบขับรถมา
โอเคโอเคขับรถมานะ
ไปดูคนก่อนไปดูคนก่อนไปดูคนก่อน
โอเคโอเค
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
งานใหญ่ต้องใจเย็นๆกินเบียร์ได้ไหม
เก็บแรงเก็บแรงเก็บแรง
ยอมใจ
อย่าอย่าเดี๋ยวขับรถแล้วตกเหว
<laughs> เออ
โอเคผม
ดื่มน้ำไอโคล่าอย่างเดียวก็ได้
เจอซอมบี้เลี่ยงก่อนนะลองเล่นซอมบี้ก่อน
ไอ้ยา
ใช้มีดได้ไหมอ่ะมีดไม่มีใครถือมีดมา
ว่ามีเหรอผมมี
อ่าใช้มีดอ่ะฆ่าซอมบี้
ไม่ไหวแผลน้อยเกิน แต่จะลองดูแล้วกันโอเคลองมีดนะ ทุกคนถือมีดอยู่หรือเปล่า
ถือมีดอยู่
ได้นะ
แต่ว่าโอเคไว้เจอซอมบี้แล้วค่อยนะก็ได้
ระวังด้วยนะข้างหน้ามันโล่งมา
เซิร์ฟเวอร์นี่มีกี่คนอ่ะ10
อายุพารถมาเรื่อยๆนะแล้วก็พอทุกคนเริ่มได้ยินเสียงของโจ้อะแล้วก็ให้บอกว่าให้หยุดนะเพราะว่าแสดงว่ามันจะถึงปาปาคาร
โอเค
ตอนนี้ขับมาได้เลยขับมาหากันเลย
ขับมาได้ใช่ไหม
ขับมาได้ขับมาได้ แล้วก็พอมีใครได้ยินเสียงก็ให้บอกอายุก็หยุดเลยแสดงว่าเพราะว่าปาปาคารมันใกล้กว่านั้นใช่ไหม
ยุพยายามเปิดปิดไฟรถด้วยนะเปิดบ้างปิดบ้าง
ใช่เปิด night vision เปิด night vision ขับไปเลย ไม่ต้อง
ไม่มี night vision
เสียดาย แบต ไม่มี
ยุบไม่มี night vision
โอเคงั้นเปิดไฟไปเลย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็น
เปิดไฟก็ได้
เปิด
เห็นเห็น
เปิดไฟก็ได้
ปิดไฟ
อยู่เห็นอยู่
เอ้ยไกลอยู่เนี่ยไม่เป็นไรใช่
เห็นอยู่เห็นอยู่
มีคนเข้ามาในเกมน่าจะเป็นพวกมัน
ตามทางนี้เรื่อยๆใช่ไหม
อืมใช่ใช่
โอเค
โอเคแรมโบ้กับ เจ้าบ๊อบ
ครับผม
เข้าไป เช็คพื้นที่ ผมคุมข้างหลัง
ระวังระเบิดด้วยนะ
เออ ไปส่องไปส่องมาออกมาคาร ระเบิดอยู่ตรงไหนยังไม่เห็นเลย
วันนี้มารีบมารีบมากันตอนนี้เคลียร์
ตอนนี้อยู่
พยายามเดินพยายามเดินเบาๆนะพวกมันจับเสียง
ใกล้ ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ๆสามแยกนะตอนนี้เดะอยู่ใกล้ใกล้ ยังไม่ถึง
โอเคโอเคระบบพร้อมยัง
โอเคโอเค
พร้อมนะ
มาขึ้นมาวิ่งกันเลยนะ ตามมาตามมา เฮ้ยถูกแก้ว่ะ อะไรนี่ประตูหลักใช่ไหม
ฮะ
เฮ้ยต่างโดนแก้ป่ะวะ
แก้ไง
มันแก้ว่ะมันแก้ฐาน
แก้ไงแก้ไง
ก็คือปีนไม่ได้แล้วไง
ใจเย็นๆนะแสดงว่ามันรู้ว่าเรามา
มันรู้แล้ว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 
มันต้องมีแผน ประการขึ้นบน ระวังด้วยมันอาจจะส่อง เสียงเรา
เออว่ะ
ที่เราเดินมันได้ยิน
เออว่ะ
จะรับเลยไหม
ให้มันรู้ตัว
บอกได้นะ
โอเคยุบยุบ
รอบนี้มันรู้ตัวนะรอบนี้มันรู้ตัวเนี่ยมันเอาออกเนี่ยไม่มีเนี่ย
ยุบ ยุบยุบจอดรถแถวนั้นนะ
มีใครส่องแล้วว่า
ได้อยู่
มันประภาคารส่องมาว่ะ จอมาไงจอ วางแผน จะให้มันท่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าเราจะกลับ
ตอนนี้อยู่
ตรงนี้เลย
ตอนนี้อยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหน
ผมอยู่ที่บ้านมันแหละอยู่ที่จะปีนแต่ที่ปีนไม่มีปกติตรงนี้นะฮะมันจะมีสองชั้นนะ ก็เราปีนได้เนี่ย ถ้าสร้างกล่องซ้อนนี่ได้นะเนี่ย
เอาไง
แบบว่าสร้างเก้าอี้ไม่อย่าไม่มีไม้ คราฟไม้อย่างเนี้ยแล้วก็วางกล่องอ่ะมันยิงได้แล้วก็ขึ้นไปบนหลังคาได้
อืม
โอเคมายืนนี่ก่อนยืนนี่ก่อนยืนรอนี่ก่อน ผู้พันจร
มันไม่ได้แก้
ไอ้ผู้โจรไอ้โจรเลย ยองเบาข้างไหน
ยังไงมีเข้าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เออไม่ได้ พังหน้าต่างได้ไหม
เออเขาแก้
พังหน้าต่างนี่ได้ไหม แช่ไม่ได้ ต้องสร้างกล่องเดียว เอารถมาเลยไหมเอารถมาเลยไหมเรามาสู้กับมัน เฮ้ยตรงนี้
เดี๋ยวดิ
ถ้าไม่มีคนแล้วก็เข้าไปได้เลยแม่
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวดิเรายังไม่รู้ว่าข้างในมีใครบ้างเรายังไม่รู้ว่าข้างในมีใครกันนะ
ขึ้นได้เหรอทางนี้
พวก
ต้อง
มันอาจจะซุ่มอยู่
ใช่ไหมใช่ไหมสู้อยู่ใช่ไหม
ทางอื่นไปไม่ได้ใช่ไหม
ต้องสร้างกล่องมีขวานไหมไปตัด ตะปูไม่มีเอ๊ะตะปูมีเดี๋ยวก่อนสร้างกล่องนี่ใช้อะไรมั่งนะเพราะว่าจะเอากล่องมาวางซ้อนกันไว้อะ
อืม
มันจะขึ้นได้ไม่ก็สร้างเก้าอี้ทับสูงๆเนี่ย
อืม
แล้วมันปีนใส่
กล่องต้องมีตะปูที่นี่มีอะไร
ตะปูผมมีตะปูผมมี
ในรถรู้สึกมีนะในรถอ่ะ
ตะปูผมมีเดี๋ยวผมต้องใช้อะไรมั่งอะกล่อง
ต้องตัดไม้แผ่นไม้แผ่นไม้แผ่น
ไม้แผ่นนี่ไม้แผ่นต้องไปตัดไม้ ขอคนคุ้มกันผมหนึ่งคนผมจะไปที่ไม้ ตัดไกลอ่ะ ไม่ไหวอ่ะไม่กล้าไปอ่ะ <laughs> ไม่กล้า
เดี๋ยวตอนนั้นโบไปก็ได้เดี๋ยวผมยิงนะ
มันรู้แล้วอ่ะไอ้ย่ามันรู้แล้ว
มันก็ต้องรู้ไป
ไม่นึกว่าจะรู้
โดนไปทำลายอะ
ไม่นึกว่าจะรู้เร็วขนาดเนี้ย
โอ้ยในนั้นมีรถด้วย โดรถไปเลย
มันต้องมีระเบิดนะทำลายอันนั้นอยู่ ขาซ้าย
โอ้อยู่เราไม่ถึงจริงความสามารถในการ
ถ้าเปิดประตูได้ในนั้นมีรถ AVT กับ อะไรไม่รู้
เฮ้ยลองไปดูทางอื่นนะ
อืม
ไม่ผมเดินรอบบ้านละไม่มีอะไร มีก่อนมีคนไหมข้างใน
เนี่ยลอง
มีคนไหม
เดี๋ยวลองดูในรูนะ
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มียังไม่เจอคนนะ เฮ้ยใครจริงวะ
ผมยิงเองจะลองทำลายดูว่าทำลายได้ไหม
อ๋อ
กระจุก
ก็ดู
โทษที ไปสร้างกล่องกันไหมไปสร้างกล่องลอง ต้นไม้รอบๆไม่มีอายุ โจ้ตัดต้นไม้ได้เปล่า มีขวานอะไรกันนะในรถในอะไรไหม ตัดเอาไม้ท่อนซุมใส่รถ
เอ่อ
สัก
ใน
สองอัน
ในรถไม่เด็กไม่มีอุปกรณ์
ไม่มีใช่ไหม
อืม ไม่ได้พาขวานมาด้วย
มันตัดหมดแล้วเหมือนต้นไม้แถวนี้
ใช่
ในรถก็ไม่มีมีแค่น้ำกับ ของกินนิดหน่อย โดนจริงเมื่อกี้เจ็บเจ็บชิบหาย
ล้มเหลวใช่ไหม
เอ้ามีกระสุน.38ทิ้งไว้ด้วย
เอ้ยถ้าระเบิดระเบิดนะระเบิดไม่ได้ใช่ไหมยูC4 นี่คือโอ้ยชาลีบีนก่อน
มัน
หัวแดง
นะ
ต้องหลายโลก
นี่ที่เอา มาฝังเอามาหยั่ง ตั้งหน้าบ้าน มาประกาศ
ระเบิดไม่ได้เลย
ระเบิดรถแล้วก็ออกมาก็ได้
ไม่ใช่ระเบิดไอ้มันเขาไอ้ประตูเหล็กเขาระเบิดไม่ได้
มันต้องใช้หลายลูกแม่ไม่รู้เลยลองต้องลอง
ได้ต้องลอง
อุ้ยเจ็บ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  อุ้ยโดนนั่นบาดโดนนั่นบาด โดนน้ำบาดน้ำเจ็บ เลือดเหลือครับ เลือดเกินโดนน้ำโดนน้ำระวังด้วยนะเกือบทับ
เอ้ามีซองใส่ปืนทิ้งไว้ มีอะไรวะที่เอาอะไรวะ อ๋อ กางเกงในรูปช้าง
นอนรอเพื่อนอะไรไง
ได้ไหมต่อได้ไหม
น่าจะไม่ได้แล้วน่าจะต้องเลิกว่าไง ไม่ไปเลย
ยกเลิกภารกิจดีกว่ายกเลิกภารกิจเราไม่พร้อม
ไง
อายุเอารถเข้ามาเลยเอารถเข้ามาเลยเข้ามารับ
จะได้ไปรับ ไม่มีคนใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
บาดเจ็บสาหัส
ขับเสียงดังนะ
เข้ามาเลย
ความเสียงดังเหรอจัดไป
วิว วิวสวยงามครับนั่งนอนนอน ชมวิวชมวิว โอ้เสียดายนะถ้ามีแบบถ่ายรูปอ่ะถ่ายรูปสมบัติ โอ้น่าดู
มานี่อยู่สามแยกแล้วต้องเข้าไปอีกไหม
เข้ามาเลย
เข้ามาเลยไม่มีใคร
ลองยิงหน้าต่างใช่ไหม
ไม่ ที่กำลังกลัวก็คือ
ไม่แตกนะ
ไปทุกคนขึ้นรถขึ้นรถอย่างไวเลย ขึ้นรถแล้วก็รีบกลับเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันแอบซุ่มดูเราจะตามเรากลับบ้าน
เอ้ยนะเกจะ
โดนลวดหนาม <laughs> ถอยทับไอ้วะ เจ็บเจ็บถอย
<laughs>
ถอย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 ทับถอยทับ
มาอย่างเสือกลับอย่างหมาเลย
บอกทางได้นะจำไม่ได้
โอเคกลับไปเรื่อยๆเลย กลับไปตรงปุ๊บเลี้ยวซ้ายนะ
เจอใจ
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ สุดยอด
เลยจุดเลยจุดเรื่อยๆเลยตามถนนนะโอเพียหน่อยก็ตามเส้นใหญ่
หรือใครอยู่ในป่านะอ๋อซอมบี้
เดี๋ยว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  เออจำได้ว่าของตกประมาณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับช้าๆนะอยู่นะ ยุไปเรื่อยๆนะพอถึงขอบระหว่างขับได้เดี๋ยวบอกขับได้เลยก่อนขับไปกัน มันมีมัน สักครู่นะครับเล็ก
ตรงนี้ใช่ไหม
ไปกันไปกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปขึ้นอีกขึ้นอีก เดี๋ยวอยากจะให้ขึ้นขวานิดนึงนะแบบไล่ข้างบนนิดนึงว่าตอนนั้นตายแล้วก็หล่นของลง นั่นเนี่ยโอเคขับไปเยื้องขวาหน่อยนะตอนนี้กำลังดู inventory ขับไปเลย ขึ้น ป่าเกินใช่ไหม
ไม่เหลือแล้วมันรีสปาร์
สปาแล้วไม่น่าเหลือฮะโอเค
ไม่เหลือ เออขากลับแวะรับเอารถแทรกเตอร์หรือว่าอะไรก็ได้นะที่เอาได้ที่เจอ
โอ้ย
<laughs>
<laughs> ขับยากว่ะรถนี้
skill ไม่มีไปเถอะขับยาก
แต่รถฝั่งมันน่ะสวยนะมีหลายคันนะ
อืมหลายแบบเลย
ใช่มีหลายแบบมีรถเปิดประทุนด้วย แต่เดี๋ยวอะไรอยู่ในป่าเอาไม่ใช่ไปไปไปเลย
เฮ้ยแต่ Revenant ไม่ออกอาการนะ น่าว่า Revenant อาจจะแอบดูเงียบๆหรือเปล่า ว่าประมาณกำลังสงสัยอยู่ใช่ไหม
ไม่เขาก็กำลังเขาก็น่าจะหา
อืมกู ที่มันไม่ออกอาการนะเดาได้เลยว่า มันรอเรามาแล้วเนี่ยมีคนเข้าเกมอยู่เรื่อยๆไงกูว่ามันน่าจะแอบอยู่ข้างใน
เออเดี๋ยวปิดไฟแล้วนะเดี๋ยวเพิ่งขับนะเดี๋ยวปิดไฟ ปิดไฟรถขับก็ได้นะปิดไฟรถขับกลัวว่ามันแอบดู
เฮ้ยไม่เป็นไรแล้วไม่มีอะไร มัน
เขาไม่น่าจะถล่มเราหรอก
ไม่เห็นแล้วหรอก มันไม่เห็นแล้วหรอก
สี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราขับในเมืองเนี่ย ในเมืองอย่างเดียว มาปฏิบัติการ สุดยอด <laughs> ขับไว้อยู่เดี๋ยวถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยว จะแวะฟาร์มได้ไหมหรือว่าไม่
กลับเลยครับ
เดะไม่ไหวเดะสีเรียก
กลับเลยดีกว่าไป โอเคไปกลับเลยดีกว่า
ขับใครขับใครขับก็ได้เดะไม่ไหวแล้ว เสียเลือกจะตาย ไป ขอพักผ่อน โอ้โหกระโดดอย่างนี้
ผมพี่โดย
แขกรับเชิญ
น่าเกลียดมาก
สรุปก็คืออันนี้ก็คือ ปฏิบัติการล้มเหลวนะเจ้าบ้านรู้ตัวนะ
แบแบหยุดแป๊บหนึ่งหยุดแป๊บหนึ่งหยุดแป๊บหนึ่ง ทำไมเลิก อาตีขอฮีแป๊บหนึ่ง
โอเค
ไม่หยุดเลยวะ ว่าต้องตาย
แผลไหลไม่หยุดหรอดูแผลอะไร
ใช่
แผลเป็นอะไรตัดเสื้อให้ไหมเอาเศษผ้าไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเศษผ้า
bleeding bleeding มีไหมแต่ว่าใช้ไม่ได้ เอามา ไหนไหนฟังไหน
วางพื้นมาอยู่ที่พื้นมีไหม
มียาลองดูอยู่ในรถนะมียาไหม
สิ่งเดตีแรกไม่ได้ผ้าสกปรก
นี่ safety pin box ใช่ไหม
ไหนไหน
วางปืนนะวางปืน
เอาเกงในตัดเป็นผ้า
นี่นี่นี่อยู่บนพื้นนะ
โอเคครับ
ทิ้งมาแล้ว
เรียบร้อยวันนี้
สองอัน
ภารกิจล้มเหลว